สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey เชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะได้รับ skin ใหม่ของ Brutus กันแล้วจากเนื้อเรื่องของซีซั่นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะมากๆครับ ที่จะมาทำคลิปวิดีโอพูดถึงภาพรวมของ Brutus ว่าณวันนี้เนี่ยยังมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนในการที่จะปั้นมาใช้งาน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้สำหรับใครที่เล่นเกม AFK Journey แล้วก็ลองมองหาร้านที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop มีบริการเติมทุกแพ็คของเกม AFK Journey เลยละครับ ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมก็สามารถที่จะเช็คราคาด้วยการสอบถามแอดมินที่หน้า Facebook Fanpage หรือว่า Official Line Ad ของ Elastic Shop ก่อนนะครับ โดยสำหรับ Brutus นั้นเป็นตัวละครประเภท fighter ที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบกายภาพนะครับจากเผ่ามอนเลอร์ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครประเภท fighter แต่ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะนิยมหยิบเอา Brutus มาเป็นแท้งจำเป็นประจำทีมนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่อาจจะไม่ได้ศึกษาข้อมูล หรือว่าไม่เคยหยิบ Brutus มาใช้งานมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักแบบคร่าวๆกัน เริ่มต้นกันที่ตัว Ultimate Skill นะครับ Brutus เนี่ยจะทำการหมุนตัวเพื่อทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นเองเนี่ย Brutus ก็จะไม่ติด Crowd Control ใดๆทั้งสิ้นนะครับจนกว่าระยะเวลาของ Ultimate Skill นี้จะจบลงครับ ต่อกันกับสกิลที่ สอง เป็น Active Skill นะครับ Brutus เนี่ยจะทำการยั่วยุศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบให้หันมาทำการโจมตีตัวเองนะครับในช่วงระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที นอกจากนี้นะครับก็ยังจะทำการลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูเหล่านั้นลงสูงสุดเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันในช่วงระยะเวลา เก้า วินาทีครับ แล้วก็มาถึงสกิลไฮไลท์ของ Brutus เลยนะครับ เป็น Passive Skill ที่จะช่วยให้ Brutus นั้นเป็นอมตะในช่วงระยะเวลา ห้า วินาที หาก Brutus นะครับได้รับความเสียหายจนถึงตายในครั้งแรก ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่เป็นอมตะอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะได้รับ buff ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการดูดพลังชีวิต แล้วก็ช่วย boost base เอ ที เค ขึ้นมาได้สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับเรามาดูความสามารถเพิ่มเติมหลังจากที่ทำการอัปเกรด Brutus ไปในแต่ละระดับกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ระดับแรกก็คือตำนานบวก Brutus เนี่ยจะมีความสามารถในการดูดพลังชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสูงถึง สิบหก หน่วยในระหว่างการต่อสู้ และเมื่อใช้ Ultimate Skill นะครับก็จะได้รับโบนัสการดูดพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวน แปด หน่วยด้วยกันต่อมาก็คือขั้นเทพนิยายบวกครับ เป็นขั้นที่จะทำให้ Brutus เนี่ยเก่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย โดยความสามารถนะครับก็คือหาก Brutus เนี่ยได้รับความเสียหายกายภาพเป็นจำนวน สิบ ครั้ง Brutus ก็จะทำการสร้างความเสียหายนะครับเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เป้าหมายนะครับ แต่ก็จะไม่เกิน เจ็ดร้อย อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ base เอ ที เค ของ Brutus ซึ่งความเสียหายนี้เนี่ยจะสร้างให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณด้านหน้าทั้งหมด ทั้งนี้นะครับ Brutus เองเนี่ยก็ยังจะได้รับความสามารถในการดูดพลังชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่เอฟเฟกต์นี้จะแสดงผลได้ในทุกๆ ห้า วินาทีนะครับ ส่วนความสามารถหลังจากที่เราทำการอัปเกรด Equipment เนี่ย เลเวล สอง หรือว่าบวก ห้า จะทำให้ขีดจำกัดในการสร้างความเสียหายด้วย skill นี้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนเลเวล สาม หรือว่าบวก สิบ นั้นจะน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าจะเป็นการตัด cooldown ที่จะแสดงผลในช่วง ห้า วินาทีเนี่ยทิ้งไป อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือถ้า Brutus เนี่ยได้รับความเสียหายกายภาพครบ สิบ ครั้ง ก็ไม่ต้องรอให้ครบ ห้า วินาทีอีกต่อไปครับ เอฟเฟกต์เนี่ยจะแสดงผลเลยทันที นั่นเท่ากับว่าจะทำให้ Brutus นั้นสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไปพร้อมๆกับดูดพลังชีวิตได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ยืนได้นานเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเองแหละครับ ส่วนความสามารถหลังปลดเลเวลบวกนั้น Passive Skill ที่จะทำการมอบสถานะอมตะให้กับ Brutus เนี่ยจะมีระยะเวลาคงอยู่ที่ยาวนานเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ จากเดิมที่ ห้า วิเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หก วินาที มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะโดยปกติแล้วในช่วง ห้าถึงหก วินาทีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆตัวละครในทีมของเราเนี่ยกำลัง set up buff ต่างๆกันอยู่ โดยเฉพาะพวกตัวละครประเภท support นะครับ ที่กว่าจะทำการมอบ buff ต่างๆให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง การที่ Brutus จะมีอมตะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น และยืนค้ำ damage ไว้เพื่อให้ตัวละครในทีม set up skill จนเสร็จ มันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับถ้าถามว่าแล้วแบบนี้เราควรที่จะต้องทำการอัปเกรด Brutus ไปที่ระดับไหน ผมขอแนะนำแบบตามลักษณะการใช้งานกันแล้วกันนะครับ โดยสำหรับใครที่จะเอามาเป็นแท้งจำเป็น โดยมีแท้งหลักอยู่ในทีมอยู่แล้ว แต่แท้งหลักตัวนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ set up ตัวเองให้ถึกขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบ Brutus มาใช้งานได้ โดยเพียงแค่ระดับตำนานบวกเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่หากใครนะครับอยากให้ภาพรวม damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาสักหน่อย จากการที่ Brutus เนี่ยช่วยทำ damage ได้ อีกทั้ง Brutus เนี่ยก็ยังจะสามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากความสามารถในการดูดเลือดที่เพิ่มขึ้นมา แน่นอนเลยครับว่าความสามารถในการอัปเกรดไปที่ระดับเทพนิยายบวกเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ สุดท้ายอย่างที่บอกไปครับ หากใครที่จะเอา Brutus เนี่ยมาใช้เป็นตัวหลักเลย โดยในบางครั้งนะครับก็เอามาเป็นแท้งหลักประจำทีมเนี่ยการอัปเกรดไปที่ขั้นเลเลิศบวกเนี่ยก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจส่วนคำถามที่สำคัญนะครับที่พูดไปในช่วงต้นคลิปนั่นก็คือหากใครที่ยังไม่ได้ปั้น Brutus มาใช้งาน และคิดอยากจะปั้นตอนนี้เนี่ยมันยังทันต่อการที่จะหยิบมาใช้งานไหมคำตอบก็คือทันอย่างแน่นอนครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าเดิมทีเนี่ยก่อนหน้านี้ Brutus เนี่ยก็พอจะสามารถหยิบมาใช้งานได้บ้างนะครับหลักๆก็เอามายืนรับ damage ให้กับทีมอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมที่น่าสนใจ แต่หลังจากการมาของระบบเครื่องรางนะครับ แล้วก็พรสวรรค์สังกัด Brutus เนี่ยดูจะน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะในส่วนของพรสวรรค์สังกัดของเผ่ามอนเลอร์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถใช้ความสามารถของสังกัดนี้ได้อย่างคุ้มค่า หนึ่งในนั้นก็คือ Brutus นั่นเอง มันจะทำให้ Brutus นั้นสามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายก็ดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้หากใครที่เล่นทีมโดยมีตัว damage หลักเนี่ยเป็นสายโจมตีกายภาพ Brutus ก็จะยังคงเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ เพราะด้วยความที่มีความสามารถในการลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบลง หลังจากที่ใช้ Active Skill ไป นั่นเท่ากับว่าในช่วงระยะเวลานั้นก็จะเป็นเหมือนช่วง Prime Time ที่จะทำให้ตัว Main ดี พี เอส ประจำทีมของเราสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมพูดถึงแต่ในเรื่องของการยืนรับ damage แล้วก็การ sup ทีมนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยพูดถึงในเรื่องของการสร้างความเสียหายเลย ก็ต้องบอกตามตรงกันนะครับว่า Brutus นั้นถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครประเภท fighter แต่ว่าความสามารถเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักไปที่เรื่องของการแท้งแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลยนะครับ ก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าจะต้องหยิบไปเทียบกับพวกตัว main ดี พี เอส แล้วยังไงก็ไม่มีทางสู้ได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Brutus ครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้ skin ฟรีของ Brutus มา ซึ่งก็เท่ไม่หยอกเลยทีเดียว สุดท้ายก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ผม MARK BREAKER gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ